รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะพาทุกท่านมาสัมผัสกับโอกาสทางธุรกิจกับผลิตภัณฑ์ของ Giffarine นะครับ และวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรามีเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือท่านผู้บริหารระดับ Grand Paradise คุณเมียงบุญยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบอกว่าพี่เมียงมีเรื่องดีๆ
อาจารย์
จะนำมาฝากท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตั้งอยู่หลายรายการเลยทีเดียวพี่เมียงเลือกผลิตภัณฑ์ที่มาตั้งโชว์บนนี้มีอะไรบ้างและทำไมถึงเลือกผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่า
กลุ่มแรกเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าอ่าช่วงนั้นที่มาใหม่
ครับ ครับ
ทำยอดเรียกง่ายว่าอ่าอันดับหนึ่ง
ครับ
อยู่ในศูนย์บางพลี
อ่า
นะคะเพราะว่าฮือฮาในเรื่องยอดยอดสินค้าก็คือเป็นบุคคลที่นำเสนอกลุ่มเนี้ยอันดับหนึ่งอยู่ที่บางพลี
ยอดสินค้า ครับ ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าช่วงนั้นกำลังฮือฮาในเรื่องของกูต้าเคอร์คิวมาซีอี
อืม ครับผม
นะคะอาจารย์
ก็ต้องบอกว่าการรับประทานกลูต้าเคอร์คูมาซีอีเนี่ยก็เราเราต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการขออนุญาตจากทางอย.
ค่ะ ค่ะ
ในปริมาณที่เหมาะสม
ค่ะ
ในโดสที่เป็นลักษณะของความปลอดภัยนะไม่ได้ฉีดเพราะฉะนั้นไม่มีอันตรายใดๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และข้อดีนะคะอาจารย์เพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนั้นน่ะคนจะมีปัญหาในเรื่องของอ่ากลุ่มทำงานบริษัทนะสาวพนักงานทั่วไป
ครับ ครับ
เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็คือหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงไม่พ้นเลยนะคะอาจารย์คือทำงานแบบทำงานเป็นกะ
อืม ครับ
เข้ากะ
ครับ
จากนั้นเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการอ่าบริโภคการกินไม่เป็นเวลา
ครับ
พักผ่อนไม่เป็นเวลาคราวนี้เขาจะผิวคล้ำ
ครับ
นะคะ
อ่าก็มันนอนน้อยไงเขาบอกคนผิวไม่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 สวยเนี่ยก็คืออดนอน
นอนน้อย ใช่ค่ะ ค่ะ
อาหารไม่ดีอากาศไม่ดี
ค่ะและอันนึงของผู้หญิงนะคะ
ฮะ ฮะ
คือรอบเดือนไม่ปกติ
อ่าครับ
อันนี้คือสำคัญเลยนะคะอาจารย์
สรุปแล้วพี่เมียงก็เลยมองว่าใครที่อยากจะมีผิวที่กระจ่างขึ้น
ใช่ค่ะ
น่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่มาเป็นส่วนช่วย
ใช่ค่ะ
นะวันนี้ก็มีกลูต้าเคอร์คูมาซีอีเพราะว่าต้องมีกลูต้าไทโอน
เคอร์คิวมา ค่ะ ค่ะ
มีวิตามินซีแล้วก็มีวิตามินอีแถมอยู่ในขมิ้น
ค่ะ ค่ะ ขมิ้นค่ะ
คือมีน้ำผสมขมิ้นเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
เออตัวนี้เวลาพี่เมียงไปแนะนำเนี่ยพี่เมียงเล่ายังไงคนถึงสนใจ
อ่าอ่าส่วนใหญ่นะคะสาวออฟฟิศน่ะ
ครับ
นะคะไม่ว่าสาวออฟฟิศไม่ว่าสาวคนทั่วไป
ครับ
เขาจะบอกว่าพี่เมียงไหมมีไหมอ่ะตัวไหนที่กินแล้วแบบทำให้ผิวกระจ่างขึ้น
ครับ
อ่าอันนี้มันก็เป็นตัวเปิดทางให้เราอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวฮือฮาอยู่แล้วช่วงนั้นช่วงนี้ก็ยังไม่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 หยุดฮือฮานะจะไม่ซาลงนะคะ
อ่าครับ ครับ ไม่ซาลงนะอ่า ครับครับ
กินก็คือกินต่อเนื่องเลย
ครับ
เพราะว่าอ่าตัวนี้ปุ๊กก็จะบอกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราทำงานเร่งๆรีบๆทานอาหารไม่เป็นเวลา
ครับ ครับ
และข้อสำคัญนะคะในเรื่องของกูต้า ตอนนี้เขาก็ได้ยินกันเยอะในเรื่องของกินโกต้าและทำให้ผิวขาว
อืม ครับ
และคราวนี้เขาจะขอเขาจะถามเราเรื่องหนึ่งนะคะอาจารย์ว่ากินแล้วมันอันตรายไหม
ครับ อา
นะคะคราวนี้เวลาสมาชิกหรือว่าพวกเราแนะนำนะคะอาจารย์ก็คือเราถ้าเกิดเราแนะนำเขาเนี่ยถ้าเขามีความรู้ทางด้านนั้นมาแล้ว
ครับ
เราก็ต้องบอกว่าโกต้าของกิฟฟารีนเนี่ยคุณหมอนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งที่นี่ดีที่สุด
ครับ
นะคะแล้วก็ถามว่ามันมีมันมีอันตรายไหมไม่มีอันตรายเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
วิตามินซี
ครับ
ซีมันจะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น มันจะไม่ทำให้แห้ง
ครับ ครับ
เพราะถ้าเกิดทั่วไปเขาจะไม่มีซีเหมือนของเรา
อา
นะคะ แล้วก็ข้อดีของกลูตาไทโอนตัวนี้ก็คือ
ครับ
บางทีดิฉันมีอ่าพี่เจอเคสหนึ่งเขามีปัญหาเริ่มเริ่มจะเป็นกรดไหลย้อนนะคะอาจารย์เพราะว่าในเรื่องของการกินนี่แหละ
ครับ อืม
อ่ากินแล้วก็นอนเลยเขาเริ่มเขาเริ่มมีปัญหาละ
ครับ
ก็เลยบอกว่าในน้ำกลูต้าของเรานี่จะมีขมิ้น
อืม
นะคะมีส่วนผสมของขมิ้น
มันก็ ขมิ้นเราก็รู้อยู่แล้วทานบางบางบางทีก็ลดการท้องอืดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าเขาจะบอกเลยท้องก็อืดพี่เมียงแล้วก็เวลาเลอเนี่ยมันจะเหม็น
อืม
นะแล้วก็มันจะเริ่มปวดท้อง
ครับ
นะคะพี่ก็บอกแค่ว่าอ่าน้องลองอ่าลองเอาไปลองไปทานดูนะคะพอน้องเขาทานไปนะพี่จะแนะนำในเรื่องของเซตเป็นกล่อง
ครับ
นะคะก็คือกลูต้าไทโอนสามกล่องนะคะก็สามารถแลกซื้อแอคทีไวท์นะเขาก็จะเอาไปเป็นเซตเพราะอะไรเพราะมันขาวเร็วแล้วขาวอมชมพู
ครับ ครับ อืม
นะคะพอกินแล้วปุ๊บประมาณสัก สามสี่ วัน
ครับ
น้องเขาจะมาบอกเลยว่าพี่อาการนั้นหนูหายนะ อันนี้อันนี้ในกรณีของบางคนนะคะ
อา
อาจารย์เราก็ไม่ได้บอกว่ามันรักษาได้ทุกคนไหม
ครับครับ ใช่ และที่ที่สำคัญก็คือว่าแต่ละท่านก็จะมีเขาเรียกการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าทานตัวนี้แล้วยังกินดึกกินไม่เป็นเวลาปล่อยท้องว่างกินอาหารรสจัดกินอาหารที่เป็นกรดอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่หายหรอกเพราะว่าเนื่องจากพฤติกรรมการกินของเขาไม่เปลี่ยนถูกไหมฮะพี่เมียงอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะไม่หาย ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าเวลาแนะนำเราก็ต้องบอกในเรื่องของการพฤติกรรม
เออพฤติกรรมการใช้ชีวิต
เผ็ดหยุดได้ไหม
อ่า
อ่าบางครั้งก็บอกพี่หยุดไม่ได้เอาถ้าไม่ถ้าไม่ได้ก็น้องก็เป็นต่อไป
ครับ
เพราะว่าอันนี้ไม่มีใครช่วยได้
เออเพราะว่าหมอเขาห้ามอยู่แล้วครับ
ใช่ อ่าและน้องก็ปฏิบัติตามนะคะอาจารย์พอกินแล้วปุ๊บเนี่ยอันนี้ในเรื่องของกรณี
ครับ
พอถึงอ่าเวลากินบางคนจะถามว่าพี่กินกี่วันหายกินกี่วันขาว
ครับ ครับ
จะเจออย่างนี้
ซึ่ง ซึ่งจริงๆอ่าแล้วพี่เมียงตอบยังไง
อ่าพอเจออย่างนี้ปุ๊บก็เลยบอกว่าน้องรู้ไหมว่าพ่อบางคนอ่ะมันสะสมไว้นาน
ว่าถาม ครับ
ใต้ผิวเราเนี่ยมันสร้างสีเม็ดสีน้ำตาลละ
ครับ
อยู่ๆจะกินปุ๊บมันจะหายพรวดมันจะขาวจั๊วะไปเลยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
พี่ก็จะบอกว่าน้องกินไปเรื่อยๆในกรณีของสุภาพสตรีเรานะ
ครับ
จนกระทั่งถึงเวลารอบเดือนมา
ครับ
ให้สังเกตตัวเองนะคะแล้วเขาจะสังเกตตัวเองนะคะอาจารย์ว่ารอบเดือนจะมาเยอะ
อืม อ่า
จะไม่เหมือนเดิม
ครับ
ให้ดูมือตัวเองมือเขาจะใส
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีเลือดสีเลือดขึ้นมาเยอะมาก
อืม ครับ
แล้วข้อสำคัญอันนี้ในบางกรณีนะคะอาจารย์
ครับสำหรับบางคน
ใช่ในสำหรับบางคนอาการที่เขาเวียนหัว
อา
หน้ามืดคลื่นไส้
ผมว่ามันคงได้เรื่องของความสดชื่น
ใช่ค่ะ
บางทีการเวียนหัวหน้ามืดคลื่นไส้อาจจะเกิดจากการทานน้ำตาลในร่างกายต่ำเกินไป
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทานผลไม้
ค่ะ
นี้ อันนี้มันเป็นเหมือนน้ำผลไม้ด้วยนะมันมีความสดชื่นอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็น้องเขาก็แช่เย็น
อา ครับ
พอเขาบอกว่าพอกินปุ๊บเขาจะรู้สึกเลยว่า ไอการอาการมัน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 ทำให้เขาสดชื่นขึ้นอาจารย์แล้วมันก็หายไปและที่แน่ๆอาจารย์เขาบอกว่าตอนนั้นเขาไปหาหมอ
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าตับเขามีปัญหานะคะอันนี้อันนี้อาจจะอันนี้อาจบางคนอีกนั่นแหละค่ะอาจารย์
อา อาแต่มันก็มีรายงานว่าว่ากลูต้าเขา
ใช่ใช่
เขา เขามีส่วนช่วยในเรื่องตับ
ใช่ อ่ะพี่ก็นึกถึงที่หมอหมอคุณหมอตั้มพูดเพราะว่าตอนแรกพี่ก็นึกจะกินทำไมเราแก่แล้วไม่ต้องขาวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ครับ
คราวนี้พอหมอบอกว่าถ้าใครรักตับก็คือให้กินพี่กินคราวนี้ก็แนะนำน้องเขาไปแบบนี้เขาไปหาหมออีกรอบอาจารย์
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยใช่เมื่อก่อนเขากินยาแก้ปวดเยอะมาก
เขาต้องไปตรวจ ครับ
เพราะเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวไม่สบายก็กินยา
ครับ
แต่นี้อาการที่เขาบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของอ่ามีปัญหาในเรื่องของตับนะตอนนี้ไม่มีเลย
ครับ ครับ
นะคะในอันนี้ในเซตในข้อดีของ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 ผลิตภัณฑ์เราสองตัวนี้
อืม ครับ
นะคะ
นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ ที่พี่เมียงบอกว่าคนส่วนใหญ่อยากมีผิวที่กระจ่างขึ้นแต่ก็เรียนว่าคำว่าขาวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนผิวดำกินแล้วผิวขาวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาหมายความว่าผิวธรรมชาติของเราเนี่ยมันจะดูใสขึ้น
ใช่ค่ะ
กระจ่างขึ้น แต่ไม่ได้เปลี่ยนดำให้เป็นขาว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ เปลี่ยนคนจากดำเข้มอาจจะเป็นดำที่อ่อนลงมาหน่อยอ่า
ค่ะ
ในลักษณะแบบนี้ถูกไหมพี่ตามหลักคือมันเนียนขึ้นกระจ่างขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ เนียนขึ้นค่ะถ้าถ้าเกิดคนผิวขาวจริงอาจารย์เห็นชัดนะ
ครับ
สีชมพูเลย
อ่า ขาว
อ่าแก้มนี่ใสยิ่งยิ่งวัยรุ่นนะคะยิ่งวัยรุ่นเนี่ยจะดูใสเป็นสีชมพูขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะในกูต้ากูต้าเคอร์คิมาซีตัวเนี้ย
ครับ ครับ
นะคะอันนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาอุทานหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าพี่แออรู้ไหมว่าที่หนูกินมาเนี่ยอ่าในเรื่องของอาการที่อันแน่ๆเลยก็คือในช่องท้องของเขาน่ะเขาจะมีปัญหาบ่อยมาก
อา ครับ ผู้หญิงเขามีกลไกซับซ้อนนะ <chuckles>
ก็คือตอนนี้ ใช่ใช่ ปวด รอบเดือนเขาบอกว่าปกติเวลารอบเดือนจะมาท้องอืดและปวดมาก
อา ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เขาไม่มีอาการนั้นเลย
อืม
อันนี้ไม่รู้ในบางกรณีหรือเปล่านะคะเพราะว่าแต่น้องเขากินแล้วก็ได้ผลดีมากแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องคนนี้คนเดียวนะคะ
อาครับ ครับ
แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่อยู่ในองค์กรของพี่ที่เขาทำงานเกี่ยวกับพวกโรงงาน
ครับ
นะคะอันนี้ยอมรับเลย
นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องต้องเรียนว่าการพฤติกรรมการใช้ชีวิตก็มีส่วนสำคัญด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าวัตถุดิบที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่ปลอดภัย
ค่ะ
มาจากธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
และอย่างที่บอกมีขมิ้นนั่นแหละนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรายังคงมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโอกาสทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมอีกจะเป็นอะไรติดตามกันนะครับ
ใช่ค่ะ